รุธตรงไหนบ้างที่มันเป็นข้อสงสัย ถูกต้องครับตำรวจหาคำโกหกครับถูกต้องไหม ก็เหมือนกันวันนี้สมมติว่าคุณเข้าไปเนี่ยนะครับ DSI เวลาเข้าไปเนี่ย DSI เขาไม่บอกอ๋อผมมีหลักฐานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ DSI เขาไม่บอกเนี่ยเวลาเข้าไป DSI เขาบอก คุณช่วยเล่าเหตุการณ์นี้ให้หน่อย วันนั้นใครโทรหาคุณบ้างนะครับหลังจากที่โทรหาแล้วพูดอะไรบ้างคุณไปที่ท่าเรือประมาณกี่โมงคุณติดต่อใครติดต่อยังไงติดต่ออะไรทั้งหลาย เล่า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  พอเล่าเสร็จปุ๊บนะครับตามที่ตัวเองต้องการแล้ว DSI ก็เปิดมาเอ๊ะที่เมื่อกี้คุณเล่าเนี่ยกับหลักฐานที่ผมมีเนี่ย มันไม่ตรงกันเนี่ย เอ๊ะ มัน มีอะไรที่ยังไม่หมดป่ะเนี่ยที่คุณเล่ามาเนี่ยกับหลักฐานที่ผมมีตอนเนี้ยมันไม่ตรงกันเนี่ย เอ๊ะตอนที่คุณโทรคุณบอกว่าคุณไปถึงเวลานี้แต่หลักฐานที่ผมมีเนี่ยคุณมาถึงเวลาเนี้ยเนี่ยจากข้อมูล GPS จากหลักฐานจากโทรศัพท์จากไอ้นี่ของคุณเนี่ยมันถึงเวลานี้แต่ที่เมื่อกี้คุณบอกเวลานั้นเป็นเพราะอะไรเหรอ ถูกต้องไหม นี่ไงผมถึงได้บอกไง คำถามคือนะครับเรื่องของเสี่ยสมพงษ์นะครับยังไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นคนทำผมก็ต้องบอกว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เราจะไปกล่าวหาเขาแบบนั้นไม่ได้ เราไม่นี่ไม่ได้แต่ถามว่าเราตั้งข้อคำถามได้ไหมเราตั้งได้เราตั้งข้อพิรุธได้ไหมเราตั้งได้เราจับว่าเอ้ยเขาโกหกตรงนี้ไม่เขาไม่ได้พูดความจริงตรงนี้เขาโกหกแบบนี้แบบนี้ได้แต่เราอย่าไปยืนยันแบบนั้นอันนั้นผมก็ไม่เห็นด้วย นะครับ ถูกต้องไหมฮะเพราะเรายังไม่มีหลักฐานถึงขนาดนั้น เราตั้งฉายาว่าเสี่ย AI นะครับเพราะเขากล่าวว่าคลิปนั้นเป็นคลิป AI ถูกต้องไหมครับใช่ครับแต่ผมคิดว่าใช่ อันเนี้ยคือเราคิดได้ครับเราคิดได้แต่เรากล่าวหาเขาไม่ได้จริงไหมฮะเราต้องคุยกันตรงๆแต่คำถามคือข้อพิรุธจากเสี่ยคนเนี้ยเสี่ย AI เนี่ยมันเยอะ มันผิดปกติหมดเลยอะไรหมดเลยแต่เราจะฟันธงแบบนั้นไม่ได้ ถูกต้องไหมคำถามคือถ้าเราไปฟันธงแบบนั้นแต่ถ้าถามว่าเอ้ยคุณลองคิดดูนะ ผมเคยพูดและผมก็ยังย้ำตอนนี้นะ ว่าหลักฐานของการคตก.ผมบอกเลยยาก3 ปีมาแล้ว นะครับหาหลักฐานเรื่องของคตก.เนี่ย ยากมาก3 ปีมาแล้วเพราะหลักฐานที่จะสาวไปถึงการคตก.น่ะยาก แต่คำถามคือไม่ต้องถึงคตก.หรอกนะครับ แค่ร่วมกัน ฆาตกรรมอำพราง อันนี้ง่ายฝ่าไหมร่วมกันอำพรางเนี่ย ร่วมกันอำพรางการเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ง่ายฝ่าไหม ร่วมกันอำพรางการเสียชีวิตอันนี้ง่ายฝ่าไหม จริงๆมันไม่น่ายากเลยนะครับคำถามคือถ้าเมื่อ3 ปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ทำตรงไปตรงมามันไม่ยากแต่มันผ่านไป3 ปีแล้วเนี่ย แล้วหลักฐานตอนนั้นเจ้าหน้าที่เป็นคนเก็บคนเดียวอะไรคนเดียวทุกอย่างเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการเก็บ คำถามคือ คุณคิดว่าเขาต้องการอำพรางแล้วเขาจะเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดหรือเปล่าล่ะ จริงไหม เราต้องคิดถึงหลักตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อ3 ปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ที่ทำเนี่ยแล้วตรงไปตรงมา DSI ก็คงไม่ต้องมาทำคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมจริงหลอกจริงหรือเปล่าครับ ถ้ามีพ่ออยู่นะไม่เป็นแบบนี้ครับถูกต้องครับนะครับยากเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องนี่ไงครับก็เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำที่สิ่งที่ถูกต้องไงมันเลยยากหลักฐานบางอย่างอ่ะมาโดนทำลายไปแล้วหรือเปล่าคำถามคือ สมมตินะครับ สมมตินะครับตัวผมอ่ะ เป็นเจ้าหน้าที่สมมตินะครับตัวผมเป็นเจ้าหน้าที่ในการทำคดีนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้หลักฐานเนี้ย มันจะเชื่อมโยงไปถึงคตก.แต่ผมไม่ต้องการให้คตก.ผมทำลายทิ้งก่อนได้ไหม ในเมื่อหลักฐานมันอยู่กับผมอะผมทำลายทิ้งได้ไหม ผมทำลายทิ้งไหม ผมก็ทำลายทิ้งไปซะไอ้หลักฐานแบบนี้ผมก็ทำลายทิ้งเพราะผมเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานถูกต้องไหมผมเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะผมเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานอ่ะแล้วผมก็ดูดิเฮ้ยหลักฐานนี้เป็น มันเกี่ยวกับฆาตกรรมผมทำลายทิ้งหมดทำลายทิ้งให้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 หมด ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกเราต้องพูดกันความจริงเราต้องพูดหลักของความเป็นจริง เขาไม่เก็บเอาไว้เพื่อมัดตัวเขาหรอกเขาไม่เก็บเอาไว้หรอกแต่คำถามคือ เราไปไม่ถึงนั่นก็จริง แต่อำพรางซ่อนเร้น การเสียชีวิต ปกปิดอำพรางซ่อนเร้น การเสียชีวิต มันก็หนักนะ และไม่ใช่แค่คนเดียวนะทั้งกลุ่มเลยอะร่วมกันสมมติร่วมกันปิดบังอำพรางซ่อนเร้นการเสียชีวิต หลักฐานมีอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่กล้าพูดว่ามีคตก.หรอกแต่ต้องให้ DSI เปิดรอเถอะไม่นานหรอก หนักมากนะครับถ้าคนรู้ไม่พูดออกมาว่าใครทำก็ยากที่จะรู้ถูกต้องไหมฮะสวัสดีครับพี่เอแต่พิสูจน์ว่าเขาปิดบังอำพรางปิดบังนะครับบิดเบือนการเสียชีวิตอันนี้ง่ายกว่าไหม อันนี้ง่ายกว่าไหม ชัดเจนกว่าด้วยไหม เพราะคำถามคือ ถ้าคุณไม่ปิดบังไม่อำพรางการเสียชีวิตแล้วคุณจะโกหกทำไม คุณจะเปลี่ยนไทม์ไลน์ทำไมคุณจะแก้ไขเวลาทำไม ถูกต้องไหมแค่พิสูจน์ว่าเจ้าหน้าที่นะอำพรางก็พอแล้วก็ผมถึงได้บอกไงว่าอันนี้ง่ายฟ้าถ้าใครเข้าใจ อะไรเนี่ยยังไม่สะดวกพลตำรวจเอกคุยคนบนเรือเลื่อนพบ DSI อ้างติดราชการ จะโคนโทรศัพท์ทำไมอย่างเงี้ยนะครับผมว่าคุณอาจมีไพ่เด็ดอยู่นะครับที่ไปฟ้องศาล แต่เต้ไปถอนออกก่อน คืออย่างนี้ครับ คำถามคือถามว่าลุงอัดมีบัตรเด็ดไหมนะครับ คือมีข้อมูลหลักฐานนะที่หลังจากฟ้องแล้วถ้าศาลรับเนี่ยมันจะสามารถขออำนาจศาลเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มได้ไงไปดึงข้อมูลเพิ่มได้ไงเมื่อ3 ปีที่แล้ว นึกออกป่ะคือ คุณอาจไปฟ้องอ่ะเอาหลักฐานนะครับเอาหลักฐานนะครับที่ไปฟ้องอ่ะ แต่ต้องใช้อำนาจศาลต่อในการเรียกหลักฐานเพิ่ม เข้าใจความหมายไหมมันไม่ได้เป็นคุณอาจเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานที่พร้อมเสร็จหรือหลักฐานที่แบบสมบูรณ์แบบหรือหลักฐานที่ครบหมดแล้วสามารถเอาผิดได้เลยอันนี้ไม่ใช่แต่เป็นหลักฐานที่ นะเชื่อได้ว่าแต่ต้องใช้อำนาจศาลในการไปหาเพิ่มเติมเพราะคุณอัจฉริยะ เป็นประชาชน คุณหมอคุณตำรวจอะไรเงี้ยเขาต้องไปเอาเขาต้องใช้อำนาจศาลในการเรียกหลักฐานก็เหมือนกับตอนเนี้ย ที่คุณอัจฉริยะทำมาทั้งหมดเนี่ยนะแต่ต้องใช้อำนาจของ DSI ในการเรียกพยานหลักฐานเพิ่มเติมไง นี่คือขบวนการ พี่เอกพูดอธิบายเข้าใจง่ายไม่อ้อมค้อม เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเมื่อ3 ปีที่แล้วเอาเข้าไปแล้วเขาไม่ถอนออกนั่นแหละครับเพราะหลักฐานเหล่านั้นยังอยู่และหลักฐานเหล่านั้นสามารถไปเอาได้เช่นคำถามคือ คุณไปเอาหลักฐานของกล้องวงจรปิดของเรือขนส่งสินค้า ลำที่สวนกันเนี่ย ได้ไหมตอนนี้ ผ่านไป3 ปีแล้วมีไหม ฮะ อย่าลืมนะเรือเวลา 22.34.10 มีเรือขนถ่ายสินค้าลำมีเรือนะขนสินค้าลำหนึ่งวิ่งผ่านแล้วบนนั้นมีกล้องวงจรปิด6ตัว คำถามคือ ไปเอาได้ไหมล่ะกล้องวงจรปิด6ตัวนั้นน่ะผ่านมา3ปีแล้วอะ และเมื่อ3ปีที่แล้วตำรวจเขาอาจจะไปเอามาแล้วก็ได้ทุกอย่างเอามาแล้วก็ได้แต่เขาทำลายทิ้งไปแล้วอะ อาจจะแล้วจะเอาจากไหนอะแล้ว3ปีที่แล้วไอ้กล้องวงจรปิดมันจะบันทึกอยู่เหรอ ถูกต้องไหม เรือทรายเมื่อก่อนเคยเห็นกล้องนะครับจากเรือนั่นแหละ ไม่ใช่เรือทรายครับเป็นเรือขนสินค้าครับไม่ใช่เรือทราย ลำนั้นน่ะเป็นเรือขนสินค้าครับ นี่ไงผมถึงได้บอกไง คงไม่เหลือแล้วค่ะก็นั่นแหละครับอันนี้เราต้องพูดกันความจริงเรา ต้องคุยกันข้อเท็จจริงแต่คำถามคือถ้าเมื่อ3ปีที่แล้วศาลจังหวัดนนท์ถูกต้องไหม ศาลที่คุณอัจฉริยะเนี่ยไปฟ้องเนี่ยนะครับแล้วไม่โดนถอนฟ้องคุณอัจฉริยะสามารถใช้อำนาจศาลไปขอกล้องตัวนี้ได้ไหม ได้ ถูกต้องไหม และคุณอัจฉริยะสามารถไปขอกล้องอีกหลายๆบริเวณได้หมดเพราะอำนาจศาลถูกต้องไหม แต่ตอนนี้ มันอยู่ที่ไหนล่ะ แน่นอนว่าคนรวบรวมคือใครครับก็คือเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่ทำตรงไปตรงมา DSI จะมาตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าล่ะคำถามคือเมื่อเจ้าหน้าที่เป็นคนไปรวบรวมแล้วเจ้าหน้าที่เป็นคนทำสำนวนแน่นอนครับหลักฐานอยู่ในมือเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สามารถเอาออกและทำลายได้ไหม นะครับ แล้วคำถามคือ สมมติเอาออกแล้วทำลายถึงเวลาปุ๊บตอนนี้เขาก็อ้างว่าเอ้ยทำไมคุณไปเอากล้องตัวนี้ยังอ๋อ ตอนนั้นไม่ได้ไปเอา อันนี้ไม่ได้ไปเอาไม่ได้ไปเอาทั้งที่เขาไปเอามาแล้วล่ะเช่น ที่เรือทรายไอ้ที่เรือขนถ่ายสินค้าเนี่ยไปเอาตอนนี้มันก็ไม่ได้แต่ตอนนั้นเขาบอกว่า ไปเอามาแล้วแล้วมันไม่มี คำถามเอาหลักง่ายๆ เอาหลักง่ายๆผมถามหน่อยเลยครับ กล้องหน้ารถ เจ้าหน้าที่ก็มาบอกว่ามีแต่ภาพไม่มีเสียงถูกต้องไหม ทนวยซึ่งเป็นโฆษกตำรวจก็ออกมาบอกว่าไปดูแล้วอะไรแล้วมีแต่ภาพไม่มีเสียง แล้วทำไมมาอยู่ในมืออะไรมีเสียงคุณช่วยตอบหน่อยสิ คำถามคือถ้าวันนั้น คนที่เป็นทนายแม่คนแรกไม่ใช่ทนายกุ้ง ไม่ใช่ทนายกุ้ง อันเนี้ย กล้องเนี้ยหายไปยัง คลิปกล้องหน้ารถหายไปหรือยัง แต่เพราะโชคดีตรงที่ว่าทนายกุ้งเป็นทนายคนแรกของคุณแม่ แล้วเก็บหลักฐานอันนี้ไว้ใช่หรือไม่ ถูกต้องไหม และคำถามคือ มือถือของ นะน้องแตงโม เวลาที่น่าจะโคลนก็น่าจะเป็นเวลาที่ไปอยู่ที่ท่าน้ำนนท์เวลาตี 1ถึงตี 3คำถามคือเมื่อเจ้าหน้าที่รับเครื่องของน้องแตงโมไปเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนรับเครื่องไปเจ้าหน้าที่ไม่รู้เหรอ ว่าเครื่องอันเนี้ยเป็นเครื่องจริงหรือเครื่องโคลน นะผมถามได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ไม่รู้เหรอครับรับเครื่องไปแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจสอบเหรอครับว่าเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องจริงหรือเครื่องโคลน ถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วคำถามเครื่องโคลนไปอยู่ที่แม่ได้ยังไง จริงหรือเปล่า นี่ไงเราลองคิดหลักง่ายๆคำถามคือคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตรงไปตรงมาถามว่าวันนี้คุณเก็บหลักฐานมือถือของน้องแตงโมเป็นมือถือที่สำคัญที่สุด ก่อนที่คุณจะเอามือถือของน้องแตงโมไปทำการตรวจสอบคุณต้องตรวจสอบก่อนว่าใช่มือถือของน้องแตงโมใช่หรือไม่ ถึงกติกจะเป็นคนสลับเครื่องหรือใครเป็นคนสลับเครื่องแต่ก่อนถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รู้เหรอครับว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องจริงของน้องแตงโมเป็นเครื่องโคลนมา หรือว่าตำรวจรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว แล้วก็สร้างสถานการณ์ส่งไปให้บางแจ็คคิดว่าพอไปถึงบางแจ็คเนี่ย ขอบคุณครับสำหรับของขวัญพอไปถึงบางแจ็คแล้วเนี่ยโทรศัพท์มันน่าจะสูญหายไปโทรศัพท์มันน่าจะนี่ไปเพราะบางแจ็คเป็นมิจฉาชีพบางแจ็คเป็นอย่างงู้นงี้ แต่สุดท้าย ขอบคุณครับ มันกลับวนกลับมาหาเจ้าหน้าที่เองหรือเปล่า ขอบคุณครับสำหรับของฝัน ใครทำปลอมก่อน คือคำถามเนี่ยคือวันนี้ใครทำปลอมก่อนอันดับแรก คุณคิดว่าแม่ อันดับแรกนะคุณคิดว่าแม่เป็นคนโคลนได้ไหม คิดว่าเป็นไปได้ไหมโอกาสเป็นไปได้ไหมที่แม่จะเป็นคนโคลน โอกาสเป็นไปได้ไหมที่แม่จะเป็นคนโคลน ผมว่าเป็นไปไม่ได้ไง ถูกไหมเป็นไปไม่ได้ แต่คำถามคือสมมติตำรวจเป็นคนโคลนเอง อันนั้นยิ่งซวยหนักเลยนะถ้าตำรวจเป็นคนโคลนแล้วตำรวจส่งเครื่องโคลนให้กับญาติ อันนี้ซวยหนักเลยนะ ตำรวจมีสิทธิ์โคลน ไม่ผิดนะ ตำรวจโคลนเครื่องเพื่อจะเอาเครื่องนั้นน่ะไปทำการตรวจสอบไปทำการหรือโคลนอะไรเนี่ยโคลนได้เลยตำรวจโคลนได้เลยแต่เวลาส่งมอบหลักฐานส่งมอบต้องส่งเครื่องจริงให้กับคุณแม่ ถูกต้องไหม และเวลาถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปกู้ข้อมูลมาแล้วก็ต้องส่งทั้งนั้นคือต้องส่งเครื่องจริงให้คุณแม่ถูกต้องไหมสมมติได้รับเครื่องจริงมานะได้รับเครื่องจริงมาแล้วก็โคลนเอาเก็บไว้ถูกต้องไหม อาจจะโคลนไว้2เครื่อง3เครื่องก็ได้โคลนเอาไว้เสร็จแล้วก็คือส่งเครื่องจริงให้คุณแม่ แต่เครื่องโคลนก็ต้องมีเอาไว้เพราะเอาเป็นหลักฐานอยู่ถูกต้องไหมมีการโคลนข้อมูลเอาไว้อะไรเพราะจะยึดโทรศัพท์เอาไว้ตลอดเอาตลอดอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่เขาก็โคลนข้อมูลไว้ทั้งหมดเอาไว้ในสำนวนถูกปะแล้วส่งเครื่องจริงให้ แต่ถ้าเกิดบอกตำรวจโคลนแล้วเอาเครื่องจริงเก็บไว้ที่ตำรวจแล้วส่งเครื่องปลอมให้คุณแม่ตำรวจซวยนะครับบอกให้รู้